ทุกท่านคะวันนี้ มาอัปเดตต้นทุเรียนต้นนี้ ให้น้ำวันแรกนะคะ ทุกคนค่ะ ให้น้ำวันแรกเป็นยังไง นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ พอดีวันนี้มาให้น้ำทุเรียน อ่าอยู่ที่ สงขลานะคะ เพื่อนๆที่สวนเราเนี่ย ฝนตกค่ะเพื่อนๆตกก็ได้แค่นี้ ได้แค่นี้ แต่ที่นี้เราก็ อ่าให้น้ำมาหน่อยนึงฝนก็ตก ตกแสดๆกลางวันเด็ดๆอย่างนี้แหละ แล้วก็เลยเออยัง ลองน้ำใส่โอ่งนี้ไว้ ต่อมาจากนู่นแหละจากแทงเนาะนู่นสวนเราก็อยู่ประมาณนี้ นี่ใส่โอ่งนี้ไว้ค่ะ เพื่อจะให้น้ำแต่ยัง อ่าพอดีฝนตกเนาะฝนตกก็ตามจริงถ้าแดดๆอย่างนี้ ฝนตกแดดนะ อ่าแดดๆอย่างนี้ทุเรียนเรามันก็ จะประมาณนะคะ ประมาณว่า มันเริ่มเฉาเลยแหละ แต่ว่าฝนตกกลางวันแสดๆเนาะมันก็ไม่เฉา นี่เพี้ยลงแล้วนะทุกคนค่ะ นี่ไอตัวเพี้ยมันไต่อยู่นะทุกคน เออทุกคนดูนะ แบบนี้อ่ะเรา ป้องกันด้วยใส่โพดีดานที่ ต้นโคนมันต้นประมาณนี้ ใส่ประมาณสัก สี่ช้อนโต๊ะก็พอค่ะโปรยห่างๆแล้วก็ อ่า ก่อนที่เราจะให้น้ำเนาะ เราก็จะโปรยโพดีดานก่อน โปรยโพดีดาน อ่าสักห้าช้อนโต๊ะแล้วก็กำจัดเนี่ยกำจัดเพี้ยตรงนี้ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องพ่นยาเนาะ อ่า นี่ค่ะ เรากำจัดเราต้องช่วยนะคะ ถ้าไม่มีตัวช่วย ปวดหัวเลยค่ะ ตรงนี้ใบกำลังเริ่มร่วง นี่ค่ะ ใบกำลังเริ่มร่วง นู่นใบทุเรียนเราค่ะ ทุกคนค่ะ เออ นี่ก็เลยอัปเดตให้เพื่อนดูทุกคนค่ะ อัปเดตให้ทุกๆคนดูว่า ก่อนที่เราจะ ให้น้ำก็ต้องให้ เอ่อ โพลีดานเปรียบเสมือนปุ๋ย เปรียบเสมือนปุ๋ยด้วยแล้วก็ฆ่าเชื้อ หรือว่าฆ่า ไอ้ตัวนั้นนะเขาเรียก เพี้ยไก่แจ้เนาะประมาณนี้นะคะ ทุกคน แต่วันนี้อ่ะคือมาลองน้ำเนาะ ลองน้ำนะคะ ทุกคนลองน้ำที่จะ เอ่อรดน้ำตรงนี้เพราะเราบอกแล้วว่าเราปลูกทุเรียนไม่ได้ปลูก เพราะว่าแข่งกันในทุนปลูกเพราะว่าเราชอบต้นทุเรียนแล้วก็มีไม่กี่ต้นในสวน แล้วก็เลยว่ามาลองน้ำจะเอาน้ำจากการลองน้ำเนี่ยลดแต่ว่า บังเอิญฝนตกก็เลยหยุดก่อน หยุดยังให้มันเป็นแบบธรรมชาตินะ แล้วก็ต้นกล้วยนี่เห็นไหมปลูก ต้นกล้วยนี่ไม่ได้ปลูกเราเอาโคนมันมาทิ้งไว้ช่วงหนึ่งอะ เราเอามาทิ้งไว้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะโคนกล้วย อ่ะแล้วมันก็แตกแขนงออกมาเป็นกล้วย อันกล้วยนี้จะเป็นกล้วยหอมนะ เออมันปลูกง่ายกล้วยนะ นะคะ แค่เอาโคนมันมาเนี่ยก็ทำท่าจะได้กินแล้วเนาะ เออคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ เอาต้นทุเรียนที่มันกำลังเริ่มจะมีปัญหา แต่เราต้องแก้ไขให้ทันเนาะ ต้นทุเรียนต้นนี้ถ้าเพื่อนๆติดตามรับชมเรา ตั้งแต่เนิ่นๆจะเห็นว่าทุลักทุเลนะคะ เพื่อนๆทุลักทุเล เพราะว่ามันเป็นต้นทุเรียนที่เรา เรียนรู้ที่จะให้มันเติบโตมาในในรูปแบบสไตล์ของเราในการที่ว่าลงมือทำไม่มีประสบการณ์นะคะเพื่อนๆแต่ก็ได้มาขนาดนี้ก็มีความภูมิใจในตัวเองขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ติดตามรับชมขอบคุณและสวัสดีค่ะ